สวัสดีครับผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ นี่คือความฝันความหวังของ ชาวนา นะครับต้นข้าวที่ ผู้รับชมได้เห็นอยู่นี้นะครับคือตอนนี้มันก็ยัง พักผ่อนอยู่นะครับเพราะว่าลม จากฝนความฝันความหวังของพี่น้องชาวนาทุกๆคนนะครับ ปีนี้ข้าวจะมีราคาไหมนอ วันนี้จะพาผู้รับชมมาดูมาดูการใส่ไซนะครับมาใส่ไซและยามลอบกัน เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆมากับเฟื่องแล้วก็พ่อนะครับดวงอาทิตย์ น้ำไหลก็จะมาใส่ ใส่ไซใส่ลอบกันช่วง ก่อนเก็บเกี่ยวนะครับหรือว่าลมเดือนสิบสอง ก่อนเก็บเกี่ยวนะครับที่จะมีน้ำที่ระบายออกจาก นานะครับก็จะมีน้ำไหลเป็นเป็นช่องน้ำไหลเราก็จะมาใส่ลอบใส่ไซเพื่อหาปลากันนะครับ มาดูพ่อใส่ไซนะครับตอนนี้เวลาสี่โมงเย็น ใส่ตรง ทางน้ำไหล นี่คือไซนะครับไซหาปลานี่คืองาไซ ปลามันจะเข้าตรงนี้นะครับ นี่ นี่คือปากไซ ปลาก็จะเข้าตรงนี้ มีสองงานะครับนี่
อ่ะขึ้นงาลง
งาขึ้นงาลงพ่อบอก
อ่ะ
นี่ปลามันก็จะมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ
มา
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับมาสี่โมงเย็นมาใส่ไซกับพ่อนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ต้นพฤศจิกนะครับ มันจะมีลมมาแล้วก็น้ำก็เริ่มแห้ง แต่ได้ข่าวว่าพายุจะมาอีกวันสองวันนี้ครับ วิธีการใส่ใส่ยังไงนี่ ลองหญ้าด้วย อ่ะดู
เดี๋ยวก็น้ำน้ำไหลนี่แหละ
ใส่ไปตามทามน้ำไหล
แบบนี้ที่ใส่ใส่ ปลามันก็จะขึ้นมาทางนี้
ทางไหนทางทางอ๋อข้างล่างข้างล่างบ่
อืม
ปลาจะขึ้นมาข้างล่างนะครับ
ไอ้หยังไอ้นี่ก็เลยว่า
โอ้ถ้าวางไว้นะครับแล้วก็เอางาลงข้างล่าง
มันหลายหนังหมดผมมา น้ำหลายน้อยหนึ่ง
หืมน้ำอะไรบ่
บ่ เหลือแต่เขาบ่เหลือ
นี่
มันมีป่ามา
อืม
ทุกปีมันโอ้ยเต็มแล้วป่าเนี่ย
ปีนี้ฝนมาช้านะครับ พ่อบอกทุกปีเยอะแล้วปลา พอใส่ว่างแล้วก็จะเอา
อย่าโปก
หญ้านะครับ
คุมไว้ไว้
คลุมไว้ไหม
ให้เห็นใส่
กั้นยังนี่หญ้านี่
กันหมากันยังเห็นป่าเขามันมากัดแล้วเนาะ
อืม กันมานะครับ
อ่ะแล้วแล้ว
เวลาปลา พรุ่งนี้เช้าบสิยามมันนี่
อ่าหมดแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้านะครับ นี่ครับเป็นปากไซ กันไว้
สิ่งน้ำออกจากเขาให้มันเขาแก่แล้ว
นี่คือช่วงระหว่าง เอาน้ำออกจากข้าวระบายน้ำออกจากข้าวก็จะมีทางน้ำเราก็มาใส่ไซในทางน้ำนะครับ เพื่อ
แล้วแล้ว
หาปลากันเสร็จครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับเราจะได้มายามไซกัน เรียบร้อย
ไปละ
ยามรอบบ่ ฮะ
เรา
ที่ใส่ อ้าว ใส่รอบไปด้วยนะครับ รอบที่ใส่ไว้ตั้งแต่มือใดนี่ ใส่เมื่อเช้ารอบยังนี่ โอ้ใส่ไว้ในท่อรอบกบหรือรอบป่า
ออกป่ามันดีอยู่เลย
เอา
อุ้ย เด็กกบตัวหนึ่ง
โอ้ย
กบตัวหนึ่งโอ้ย
โอ้
โอ้ยมียังมาใส่
เพื่องเพื่องมาดูเร็ว
นั่นได้แล้วแรงตัวนั้นเห็นบ่
ได้แล้วครับนี่ได้กบตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวกบเตะก็พวกปลาหมกเขา
นี่รอบนะครับรอบก็วางไว้วิธีการใส่ก็ใส่อย่างนี้โอ้มันเข้าอย่างนี้เลย
นั่น นั่นได้กบใหญ่
ได้ปลาน้ำ
พ่อดีใจใหญ่เลย <laughs> ได้ปลาด้วยนี่
ไอ้น้อยเดี๋ยวบ่เดี๋ยวยังมาใส่สัก
อ๋อได้ปลาเข็ง
มีพลาสติกไหมไอ้มีถุงบ่เปลืองในอันนี้ไหม
ในรถมีบ่
ไหนเนาะ
ได้เลยป่นกบแล้ว กับปลาหมอปลาเข็งนะครับ
น่ะแล้วแรงเลยยังวะ
โอ
<laughs> แล้วกับเขาเล้ยขาบหนึ่งเลย
มาเมื่อเมื่อใส่เมื่อเช้านี่เองครับได้นะครับนี่ก็แล้วแรงไปแล้วนะครับ
น่ะยังว่ากันมีมัน น่ะตัวใหญ่แต่ว่าเข็งเลย
กบกบตัวเบ้อเร่อเลย
ปีได้เต็มใส่เลยนี่นี่มันป้ามันหลาย
ปลามันหลายปีนี้มันมันหน่อย
มันล่มตื่นล่มตื่นเลย
อืมโอ้แต่ว่าปลาไม้ก็ใหญ่แล้วเนาะนี่ ใหญ่แล้วนี่
แต่นี่เราไม่ฟองนั่นมันเป็นบ้า
โอ้ได้เกือบโลแล้วนี่เนาะอ่าเราจะเทรอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมายามใส่วันนี้ยามรอบไปก่อน นี่คืออาหารที่หาได้ในทุ่งนานะครับเป็นของธรรมชาติ นะครับพาผู้รับชมมาดูวิธีการหาอยู่หากิน แบบวิถี
โอ้ยกบเก่าตัว
ไทยบ้านกบกบใหญ่เนาะ
อืม เดี๋ยวกบก่อน สำคัญมันปานว่ามีปัญหา
เฮ็ดจั่งใด
จับขามันออก
จับเอาบ่
กล่องมา
ออกมามันเป็นหรอกนี่ว่าได้กินซ้ำเลย
โอ้ ยแม่นอยู่ตัวบักใหญ่เลย
โอ้เอางานเลย
เอายากแท้ อย่ามันหลุดเนาะ
จับขามันได้กัน
เอ้ย
นี่วะ
เออ
ว่าแต่ป้าผมมีอีกตัวนี้
พ่อก็เพิ่งใส่
เริ่มตัวใหญ่แล้วเนาะ
ใส่ครั้งแรกนี่
โอ้ใส่แต่มือนั้นเลย
เพิ่งมาใส่เพิ่งมาใส่เนาะ
โอ้ นี่เนี่ยก็เขาแล้ว
โอ้ยนี่นะครับอาหารทุ่งนา
ตัวหน่อยตัวหน่อยมันหลอดฉีหลอดเลย
ได้แล้ว
ปลาเค็งจั่งซี้เอาไปไปแกงเลยเนาะ
ใส่แต่เมื่อเช้า กล้าหน่อยได้ซ้ำนี่ปลาหลามันต้องเป็นกะละมังคนตัว
โอ้สุพี่ได้เป็นกระสอบปุ๋ยบนใดนี่ครับป้า
บ่นี่เราปลาเค็งแบบนี้มันไม่ได้ปลาร้าได้แซ่บเดะ
ได้ได้ได้แสบแสบเลย
ได้มันเกิดนี่ที่ป้าเห็นปะล่ะ
อ่ะก็ใส่รอบต่อเลยตรงทางน้ำนี่ครับ
อยู่บ้านเขา
นี่พรุ่งนี้เช้าเราจะมายามด้วยกันนะครับกับ พ่อนะครับว่าจะได้เยอะได้มากตอนนี้ก็คืออันนี้มันใส่ไว้ก่อนเนาะนี่ตรงทางน้ำรอบนี้ก็มีก็วางลงเลยนะครับเอาเอางาลง มันจะมีงาเดียว ส่วนไซมันจะมีสองงานี่ก็คือนี่ปากมันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ ในน้ำไหลคือจังไซแบบตัวนี้มันโดดเขาเองมันบ่
เนี่ยก็แล่นขึ้นมาในน้ำไหล
โอ้นึกว่าแต่มันมาทางพุ่น นึกว่าแต่หันหันหลอบไปทางพุ่นโอ้ต้องต้องใส่ ใส่ทวนน้ำนะครับนี่
ตัวหนักละ
ใส่ทวนน้ำแต่เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งลักษณะการใส่ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่ตัวนี้มันจะปากอยู่ข้างนอก ไม่เหมือนใส่ใส่งามันจะอยู่ข้างล่าง ปาก อันนี้งาอยู่ข้างนอกรอบ
อ้าวแล้วมันคือจะกระโดดเข้าหาได้
ส่วนไซก็งาอยู่ข้างล่าง
มันบ่ได้กระโดดมันก็แล่นขึ้นมาในน้ำไหล
นี่มันโดดโดดเข้าปะน้ำไหลนี่
มันจะวิ่งขึ้นไปตามน้ำ
อ่าวิธีการใส่รอบเรียบร้อยครับ
เอ๊ะมันมาจากทางพู้นบ่พ่อ
มาตั้งกี่ที
ทั้งพี่ที่นี่ มาจาก
ใส่ขึ้นใส่ขึ้นใส่ปลาขึ้นทำนาในนาที่แรกมันปลาลงตัวนี้ปลาขึ้นเขาเอิ้นปลาขึ้น
ทวน ปะ มันไหลทวนน้ำ
ขึ้นขึ้นมาในน้ำ
อืมเอาเฟื่องไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยมาอยู่
เนาะ มันคือทวนมันคือทวนน้ำได้
ทุ่งนาเพิ่งเคยมาอยู่บ้านต่างจังหวัดก็เพิ่งเคยเห็น
นี่ละ
เอาเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับ
ถ้ามีหลายถ้ามีหลายหลังก็ใส่ไว้หลายหม่องแล้วมันบ่มีอีกหรอก
อืม ทางน้ำไหลอยู่บ่
โอ้เหือนผุดทางผุดทางไว้ผุดกับสอง
โอ้
อันนี้ก็สองสามผุด
ถ้าใส่ตังทามน้ำใน ใส่ในทางน้ำทุ่งนาแบบนี้นะครับถ้ามีหลายหลังพ่อบอกว่าก็ใส่ได้หลายหลัง
มา
ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
แพงเนี่ย
ตอนเช้านะครับมายามใส่กับยามรอบกัน เช้าแล้วครับ วันนี้เรามายามไซกับยามรอบกันนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ยี่สิบสององศานะครับที่ศรีสะเกษอากาศกำลังดีครับ มาแต่ใส
แต่บ้านนอกสิพายพอไปหาหมอ
โอ้ได้เบิ่งช่องนี้เขามันทั่วบ่นี่เบิ่ง YouTube ไหม โอ้ขอบคุณครับ เออเจอแฟนคลับนะครับถาม มาเบิ่งรอบสวัสดีครับ
อ๋อมาเบิ่งรอบ
ครับมาแต่ไสนี่
สิไปสีเกต ได้ว่าละกบนั่น
เพิ่นมาเบิ่งรอบเนี่ยเพิ่นพ้องเอ่อหน้าพ่อมีเพิ่นได้อยู่ครับเนี่ยรอบอยู่
กบนะ
ครับ
อู้
อืม
ไปธุระก่อน
ครับครับ <laughs> ครับโอ้ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
จ้า
ครับ
ว่าแต่ได้กบได้
บอมามาเบิ่งเพิ่นใส่ล่ะครับมาเบิ่งเพิ่นใส่รอบใส่ไส้นะครับ
อู้นี่ได้หกศูนย์สี่
ครับ เจอ เอฟ ซี อีกคนนะครับ
ว่าพุทเตงกับปลาเขาจริงๆแล้วมันหนามันบกแน่เลยแต่พ่อพ่อได้แกล้งอยู่นี่ย่ำแพร่
บ่ใส่ได้หลายบ่
นี่แพร่เขียวนี่ก็พอน้อยนะ
โอ้ยพ่อได้แกล้งอยู่ตัวนี้
เออพ่อได้แกล้งอยู่
โอ้ประหยัดไปอีกมือนึง
เอออยู่ไปตัวนึง
โอ้ดีดีครับ
อืมโตอยู่
ครับครับผมเมื่อละบ่นี่
เออ
ครับผมครับครับครับ
มาหน้าแล้วบ่เนี่ย
มามาหันนี่ครับ
แม่นบ่
ครับ
เอาดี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 ละดี
นี่ครับยามรอบใส่ไปแต่เมื่อคืนบ่นี่
เออ
ได้กบนำเห็นกบบ่ล่ะ
กบตัวหนึ่ง
กบตัวหนึ่งไปใส่นี่มาว่าหันมาแต่รอบไฟมาวางไว้เลย
นะก็ย่ามออกมาก็ไป
บ่
แพร่นะหัน
โอ้ยพอแกล้งอยู่เนาะนี่
เออ
โอ้
เข็งหน่อยก็ไปนี่ก็ซึ่งที่ละบ้านเฮา
<laughs> ตามนี้ละ
เออ
ผลมาละครับครับครับ เรียบร้อยเลยครับได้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 หลายเติบอยู่นี่
เออ
อ่านี่ปนพร้อมกบหน่อ
เออ
ดีเยอะ <laughs> ใส่หมองไหนทางนี่บ่
ก็นี่ใส่นั่นน่ะมันน้ำ
โอ้น้ำท่อน่ะบ่โอ้
ใส่โป่งมันน้ำเขินๆยัง
เออ
เอาแต่พี่น้ำไม่เลาะมันมัน
เออ
เขาบริสุทธิ์เอาที่นี่
ฮะ
นี่ก็น้ำ
มันมีแต่น้ำที่สีเกี่ยวยังไง
โอ้ยคุณรักกับมึงอีกผมบ่ตกมาก่อน อาทิตย์นึงมันก็สิแห้งอยู่ดอกว่า
สีมาอยู่มืออื่นมือหื้อบ่แม่นบ่
แล้ว
ลูกใหม่
บ่มีมีต้นบน
บ่ก็ดีไปแต่มันสั่นสิไปเป่งน้ำออกเนาะท่านเนาะ
เออ บ้านเท่าอยู่ทางปลายน้ำมันเพื่อเขาสิปรุงมาจากขุนบกมัน
หลายก็หลายโผดบ่มีก็บ่มีเลย
มันช่วงตะกี้นะ
ถาจนว่า
จนเขา
ตอนสิงหากันยาถาจนว่า <laughs> มันมากก็มาแห้ง
เขามันเสียมาดิตัวเขามันฝืนเรื่อง
เนาะ
เดี๋ยวตะกี้ว่าจะบอกว่า
ครับ
งานเท่านั้น
เออ
มันมีน้ำเลยเนี่ย
อืม
เห็นบ่
อืม
พอตกมาเอาปุ๋ยมาใส่มัน
ฝืนขึ้น
เลย
ครับ
เออว่าสั่นว่าว่าเอานี้กินไม่ได้
<laughs> ครับครับ มายามรอบกับใส่กันครับหน้าพ่อมาแล้ว ใส่เราใส่ไว้เมื่อวาน บรรยากาศเช้าๆครับตอนนี้ ก็ยังไม่หนาวมากนะครับวันนี้ไม่มีไม่ค่อยมีลมเหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานลมแรงกว่าตอนเย็นๆตอนเช้ามาไม่มีลมแล้ว มีความชื้นเยอะกว่าเมื่อวาน เดี๋ยวยามไซก่อนเลย น้ำบ่ไหลเนาะ น้ำหน่อย ดูผลงานก่อนนะครับ
แลนบอลออกแลนบอล ดีดพ่อเม็ด ถึงดีดอยู่แตกตกแตกตัว
แต่มันมีป่าอยู่ในนั้นจอบจอบจอบอยู่ตอดอยู่นะ
หืม
โอ้ไม่โดนครับ
ถูก
บ่อะไรพ่อโต้เลยตัวนี้
ถ้าเขาอะ
นี่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้สักตัวเลยครับ
หล่อมึงมันนี่ ใส่ใส่บนไม้ก่อนน้ำมันบ่ไหล
<laughs> น้ำไม่ไหลนะครับนี่
น้ำมันไหลน้อย
มันไม่ลมด้วยเดี๋ยวมาดูรอบกันต่อ ไม่หมานไม่หมานครับ ดูรอบก่อน
อืม รอบถือเว้ย
ก็ได้แกงหนึ่ง ได้ทั้งเมื่อวานนะครับนี่
เออ
อ้าวรอบโดนนะครับ
เดี๋ยวมาเนี่ย โอ้เดี๋ยวหลายตัวเลย
โอ้ได้หลายเติบอยู่นี่ โอ้หากินกับรอบครับมาใส่ไฟแต่ได้รอบนะครับ
มันบ่มันบ่ขึ้นหันมานี่
อืม ตัวใหญ่เลย
โอ้ตัวปลาดุกก็มีตัว
เอ๊ะโอ้
ปลาดุกก็มี
นี่นี่นี่ครับ
ปลาดุกหน่อย
อืม
บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ตาม
อ้าวได้แล้วนะครับนี่ก็ได้แกงหนึ่งกันเลยครับประมาณ
ครึ่งโลกแล้ว
ครึ่งโลได้หนึ่งแกงนะครับปลาหมอ หรือว่าปลาเข็งนั่นแหละครับ
โอ้ยท่านนี่ก็สุดยอดแล้ว ป้าปีนี่
มีได้ ไม่ได้ซื้อกินนะครับปีนี้ฝนมันมาช้า
โลปลาหมอตัวใหญ่เด่น
ใหญ่แล้วปลาใหญ่แล้ว ได้แกงหนึ่งอ่ะแกงหนึ่ง
ลมมันลม มันลมนี่เล่น นี่
อืมได้แกงหนึ่ง
มามาทางนี้
ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวตอนเย็นก็มายามกันอีก ก็ใส่ไว้เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่คือวิธีการหาอยู่หากินนะครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวก็ยังมีอยู่นะครับปลา ฝนมา ค่อนข้างจะช้า ปลาตัวขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้อาหารเช้าแล้วครับ เรียบร้อยครับ
<laughs>
<laughs> เรียบร้อย
ได้
ปลาเยอะ
เรียบร้อย
อ่า
อืม
ได้หนึ่ง
ตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ได้กับข้าวหนึ่งชุด
ตัวใหญ่อยู่ กับข้าวได้หนึ่งมื้อนะครับนี่บรรยากาศเช้าๆพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับนี่หกโมง
ข้าวที่ยังไม่ขึ้นเลย
หกโมงตรงนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่ใส่นะครับเมื่อกี้ใส่ไม่ถูก พาทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศ เช้าๆที่ศรีสะเกษด้วยผมก็เพิ่งได้ออกมาช่วงเช้าหลังจากที่ไม่ได้ออกมานานมากแล้วครับกับเฟื่องฟ้า
สวัสดีค่ะ อากาศตอนเช้าเย็นดีจัง
ดีดีดีก็ยามไปอย่างนี้วนๆไปเรื่อยจนกว่าน้ำจะหมดนะครับพอน้ำหมด มันก็จะเป็นปลาขอนเขาเรียกปลาขอนน้ำมันก็จะกองอยู่ในมุมของนาข้าว ทำให้เรามีปลากินกันช่วงนี้นะครับ นี่พอเปลี่ยนมุมละไปดูกัน ข้าวเริ่มเหลืองมากแล้วนี่ก็อีกไม่กี่วันก็ได้เกี่ยวนะครับ นี่คือดวงจันทร์นะครับนี่ เลยวันลอยกระทงมา สามสี่วันละ นี่น้ำยังเต็มอยู่เลยครับนี่ รถเกี่ยวหกลงไม่ได้นะครับช่วง ตรงนี้ นี่ข้าวตรงที่น้ำมัน มันแช่แช่น้ำนะครับ เปลี่ยนพิกัด นี่มาเปลี่ยนพิกัด โอ้มองนี่ส่งถืออยู่ ต้องเปิดเปิดทางน้ำนะครับ ก็จะใส่ไว้อย่างเงี้ยวนไปวนมาใส่ไว้ทั้งวันทั้ง ทั้งคืนนะครับ
อันนี้ก็พอละ
บังไว้
ตัวนี้ ส่งอยู่ตัวนี้
เออน้ำไหลอยู่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอ มายามตอนเย็นนะครับนี่ใส่ไว้ช่วงเช้านะครับนี่เราก็เห็น ผลงานนะครับการใส่ไซ โดยการอันนี้คือพึ่งพาตัวเองก็ว่าได้นะครับเพราะว่า จริงสมัยก่อนไซก็สานเองนะครับลอบก็สานเองคือไม่ได้ซื้อเลยแม้แต่ แม้แต่อุปกรณ์หาปลาก็ไม่ได้ซื้อนะครับการหาอยู่หากินแบบพอเพียงตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ ส่วนมากก็จะซื้อกันหมดเลยนะครับหรือว่าหาปลาแบบนี้นะครับก็จะ ประหยัดไปเป็นหลายร้อยเลยครับวันหนึ่ง นะครับถ้ามีความขยันบ้านเราก็อยู่ได้แบบ พอเพียงครับแต่ต้องอย่างเดียวก็คือความขยันแหละครับ เพราะว่า เราจะพอเพียงได้ก็ต้องพยายามพึ่งพาตัวเองคือผมเห็นพ่อนะครับการหาอยู่หากินแล้วก็ปลูกผักกินเองแล้วก็มาหาปลาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้พึ่งพาตัวเองคือบางอย่างมันก็ได้ประหยัดรายจ่ายในครอบครัวได้นะครับ นี่คือวิถี เก่า ที่ยังคงอยู่นะครับ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เด็กส่วนมาก ก็จะไม่ได้ออกไร่ออกนาเหมือนยุคของพวกผมแล้วนะครับเพราะว่าต้องไปเรียนหนังสือในเมืองไม่ค่อยมีโอกาสได้สัมผัสกับ การหาปลาแบบนี้แต่ก่อน สมัยยุคผมเป็นเด็กนี่ก็คือ เลิกโรงเรียนมาก็ต้องมาใส่เบ็ด ในช่วงเดือนแบบนี้นะครับในช่วงเวลาแบบนี้ ออกนามาหาใส่เบ็ดหาปูหาปลาแบบนี้นะครับก็จะต่างกับ ยุคสมัยนี้นะครับต้องเรียนหนังสือแล้วก็อยู่ในเมืองก็เวลาก็น้อย กว่าที่จะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ พระอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับนี่มีเพื่อนบ้านพยายาม ใส่มาเหมือนกันเดี๋ยว จะขอถามหน่อย ไต่บ่ ไต่บ่ไอ้เบิ้งนะ
นี่ปลาเข็งล้วนๆใส่รอบ
อัน โอ้ใส่ยังนี่ นี่คือยามลอบมาโอ้ได้ <laughs> ประมาณสองโลครับนี่ปลาเข็งล้วนๆเลยโอ้นี่นะครับเดี๋ยวดูโอ้ นายาวจักอันนี่ลอบจักอัน
อันเดียว
อันเดียวดิ
อืม
คือคักคือแน่เดี๋ยวไปใส่ถึงมองเดี๋ยว
มันถือกหมองมันสิขึ้นพอดี
พอว่าได้หลายทำนี่ได้นี่พอได้เครื่องโลเอง
อืม
อ่าครับขอบคุณครับนี่แวะถาม
เออ มันมันถือกหมองมันพอดี
โอ้จ้าเลย
เขาแพ้เขียวรัดมาหุ่นก็เลยได้
จ้าเลย
ย่างพอดี
<laughs> พามาชมบรรยากาศการใส่ ลอบใส่ไซนะครับ วันนี้ก็คือวิถี พื้นบ้านที่อยู่กับ ไร่นามาช้านานนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ